มันเพื่อช่วมทั้งหลาย จ้า หน่วยหนึ่งทุกหน่วยทราบตอนนี้ส้วมทั้งหลายมันมาแล้ว
สบตองหนึ่งตอนนี้ยิงแล้วจ้า สู้ได้แน่นอน สู้ได้อ้า กูตาย
ไอ้ส้วมมันมาเลย เรียบร้อยแล้วสถานการณ์เป็นไงบ้างเพื่อน มีข่าวแจ้งเตือนมาน่ะ ได้ทางของเราแพ้แล้วเหรอ หนอนี่
ไปกันเถอะ ว้า บึกตายจ้ะ
ปวดหัวใครกลัวโอ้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 ทำไมวันนี้คุณแปลกๆวะ
โอ้ จ้า เกี่ยวการเข้าว่าอย่าให้มาสู้ได้
เราจะเปรี้ยวอ่อนนี่สักแค่ไหนเชียววะอะไรไปที่หัว อ้าว
ผลภาคสเลติดคอหรือไงวะเนี่ย โอ้ย
มึงตาย
ใครบอกว่าใครตายนะ
ขอบคุณนะเจ๊ถึงเวลาต่อ
โอ้ยพวกแกทำแจบไว้เหรอ โอ้ปล่อยปล่อย
ไม่ค่อยชอบถอดหัวสักเท่าไหร่
จ้าจ้าเด็กชิ้นเองจ้า เฮ้ยนายหัวลำโพงอ่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ เยี่ยมยอดเลย ในฐานะที่ข้าใหญ่ที่สุดในเจ้าดีพวกเจ้าต้องตาย
ยอมรับชะตากรรมละเตอเชื่อ
หนุ่มหล่อประจำวงมาแล้วครับ
ยังตึงอ่ะไปเนียนไปเรียนมาใหม่
โอ้ยขอให้ไฟหน่อยดิได้เลยครับลูกพี่
เอ๊ะขวดสีดำอะไรอ่ะ นี่หนอนี่หนอได้เวลาเข้าส้วม
โอ้พวกแกน่ะเหรอ
ยิงมันให้หมด หายตัว
ไอ้สั่งให้เองมาไอ้งั่ง
โอ้ขอโทษครับลูกพี่ โอ้โหกับชน
เว้ยรอหนูด้วยจ้ะซาได้แป๊บเดียวเลยกู
โลชนดู
โอ้ทำดีไม่ได้บุญ
ดีไม่ได้บุญ เที่นี่ที่ไหน โอ้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยใหญ่ชะมัด คอยวานนมันจอที่เลี้ยงข้าวที่ใน EP 39 นี่คือความลับอย่าไปบอกใครจะน่าใจจ้า
เฮ้ยไอ้ดม นี่วะ รับทราบได้แล้วครับผมไม่ไปบอกใครอยู่แล้วเอ๊ะนั่นคืออะไรนะ
โอ้
ได้เวลาล้างบาง
สิ่งในท่านทีวีแมนทำไมแก่จังวะ
หายตัว